มาเอาละครับ ก็ กราบสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ เช่นเคยนะครับ พี่ไม่มีตัวใส่นะครับ <laughs> พี่ไม่มีตัวใส่เลย เหลือแต้มอยู่แค่ 1B 1.44B นะครับ ก็วันนี้ก็จะทำสะสม ให้ครบ 650 แบบนะครับ ก็จะเก็บตกนะครับ เก็บตกพวก ที่ยังไม่มีนะครับ ไหนเอ่ย ส่วนมากก็จะเป็นพวกโลก2นะครับ โลก2โลกแฟนตาซี ที่ยังไม่ได้ทำ dark เลย ตัวนี้ แมว ไอเสือ White Tiger โลก2นะครับ โลก2สลามก็อยู่โลก2นะครับ ตัวนี้คือตัวนี้นะครับ Cyber Dragon Cyber Panda Cyber Panda น่าจะอยู่โลกนี้นะครับ ตู้นี้ ก็จะเป็นโลก3เสียงอาจจะ กระโปงนิดนึงนะครับ พอดี มีน้ำมูกนิดนึงแต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นโควิดนะครับ ก็จะเหลือพวกโลก3อันนี้เสือโลก1มีแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เข้า dark นะ ไอ้ตัวนี้ ไดโน ตัวนี้น่าจะอยู่โลก2นะครับ ตัวนี้แร ไซเบอร์อยู่โลก3ปลาหมึก แร โลก3โอ้ตัวนี้ตู้ใหม่เลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตู้ใหม่2ตู้ที่มาใหม่นะครับ ไอมอทูสนะครับ ยังไม่ได้นะครับ หายากมากโลกแรก อีพิก ตัวนี้เหมือนกัน Angry Yeti ก็หายากนะครับ ไอตัวนี้หาง่ายกว่าเลย โอเค ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับ ก็จะเหลือประมาณ 57 แบบนะครับ จะครบ 650 นะครับ ตามนั้น แล้ว เรื่องที่2นะครับ เรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่อง dark นะครับ ไอตัวนี้คือ ไอ ตัวนี้นะครับมาใหม่ โดมินัสตัวมาใหม่นะครับ มัน damage อยู่ที่2B เกือบ 3B นะครับ ตัวนี้ขั้นลุงนะ ขั้นลุง เอามา dark ก็จะได้อยู่ประมาณ 4-5 นะครับ ไม่ 5 ก็ 6 แหละ ก็เป็นส่วนหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็อีก 3 ID นะครับ อีก 3 รหัส เดี๋ยวจะเข้าให้ดู ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้เอาตัว1B แลนะครับ 1B แลตัวที่มาใหม่นะครับ ก็ได้ dark ไว้ 6 ตัว 6 ตัว ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่3ก็ นี่แหละ เป็น 12 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะ dark ไว้ 6 ตัวเนาะ ตัว 1B 1B dark แล้วก็จะได้ 2B 3B อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ damage ก็ กลับมาเทพเหมือนเดิมอะครับ กลับมาเทพเหมือนเดิม ก็จะ damage อยู่ที่ 50B เหมือนเดิมเนาะ แล้วไปดูกันอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัว ก็จะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ 4 นะครับ แต่เป็นตัวไก่ตัวที่ 3 นะครับ ก็เหมือนกัน ตัวนี้ dark ไว้ 6 ตัวนะครับ ตัวไก่ รหัส 3 รหัส dark ไว้ รหัสละ 6 ตัว เป็น 18 ตัว ก็โอเคนะครับ ก็สรุปว่า รหัสไก่ รหัส dark 3 ตัว dark ไว้รหัสละ 6 ตัว ก็จะเป็น 18 ตัว 18 ตัวรวมตัวนี้ ตัวโดมินัส epic นะครับ ที่มาใหม่ ตู้ใหม่นะ ก็จะเป็น 19 ตัว ก็ สรุปก็ไม่มีตัวใส่นะครับ <laughs> ก็ dark หมด ก็ จะได้รับของประมาณ วันเสาร์4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ พี่เริ่ม dark ตอนประมาณ4 ทุ่มเนาะ ก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ ที่เหลือก็แค่รอ คืออยากจะบอกว่า เน็ตเน่า อยากจะบอกว่าเน็ตเน่านะครับ <laughs> ไม่ใช่ คืออยากจะบอกว่าถ้าคุณสามารถแฮ็ก รหัสผมได้รอบนี้นะครับ คือเก่งเก่งมากเลยนะครับ เพราะว่าก็ต้องเข้าอีเมลพี่เนาะ ก็ต้องใช้หน้าตาพี่ เข้าอีเมลอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ได้ยืนยันรหัสผ่านจากอีเมลหลังจากล็อกอิน ใส่ ID Password นะครับ ก็เข้ามา step 2 step 2 ก็จะได้รับ โค้ดจากอีเมลนะครับ confirm ว่าเป็นคุณจริงๆ ใช่หรือไม่ อีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่คือชั้นที่2เนาะ ชั้นที่ 3 คือใส่รหัส PIN นะครับ ใส่รหัส PIN 4 ตัว ใส่รหัส PIN 4 ตัวก็ได้ตั้งไว้แล้วนะครับ เพื่อ ตัวนี้ มันเป็นเพื่อการที่เราจะ เวลาโดนแฮ็กเขาจะเปลี่ยนรหัสเรา เปลี่ยนรหัสผ่านเรานะครับ เปลี่ยน password มันจะต้องใส่รหัส PIN ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเปลี่ยน password ของเราได้นะครับ ก็ตามนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น อยู่นี้หน้านี้เป็น2ชั้นนะครับ หน้านี้เป็น2ชั้น ส่วน Account ก็ตามนี้เลย เพิ่มเบอร์โทรศัพท์แล้ว นะครับ เอาไปสุ่มเอาเอง ข้างหน้า5ตัว ข้างหลังให้แล้ว4ข้างหน้าตัวหนึ่งอีเมล ที่เหลือไปสุ่มเอานะครับ ก็ได้ยืนยันแล้วแหละ ก็จะเปลี่ยน password อีกรอบนะครับ เพื่อเป็นการ save อีกระดับหนึ่งนะครับ อันที่จริงก็เปลี่ยนแล้วแหละ รอบหนึ่งก็จะขอเปลี่ยนอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปนะ ก็โอเคนะครับ ก็ได้เปลี่ยน password ไป อีกรอบแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น อีกรอบนะครับ โอเค เห็นไหม พอเรารีหน้าจอ มันจะให้เรา <coughs> เข้าสู่ระบบใหม่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวข้ามขั้นตอนนี้อีกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหม พอ step ที่2นะครับ ที่เราเปิดไว้ มันก็จะเด้งรหัสมาให้เรานะครับ เด้งรหัสมา แล้ว 925009 นะครับ <laughs> ตรงช่วงนี้นะครับ อย่าไปกดติ๊กเชื่ออุปกรณ์นี้เป็นเวลา 30 วันนะครับ ไม่งั้น อาจจะโดนแฮ็กได้อีกรอบนะครับ ให้กดต่อไปเลย ไม่ต้องกดติ๊กนะ มันก็จะสามารถเข้าไปได้อีกรอบนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ที่เหลือพี่ก็จะไปทำคอลเลกชันสะสมโลก2ต่อนะครับ เพราะว่าโลกแรกพี่ได้ก็เกือบครบแล้วแหละ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพี่ต้องไป ทำงานต่อแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย